โดดยังไงไม่ให้มีคนมาแย่งของ
Nothing fazes me.
ตรงนี้เลยบ่
เอาไปเบิ่งวิวอ่ะ
บ่เข้าตรงนี้บ่
<laughs>
<laughs>
มันขังเลย
เอาไปอีหลีวะนะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะเนตรวงแหวน อ้าวเฮียชิบหายละ ไม่ได้การ เราต้องรีบหลอกสองคนนั้นไปทางอื่น
อิหยัง
สิเข้าได้เนี่ย เข้าพุ่นวะ บอกกูนึกว่าไปพุ่น
วงฝ่าก็ได้เด้แต่ มันเหลืออยู่3 คนหนึ่งไง
เอาบ่
<laughs>
เอาทัน
ชั่วโมงผ่านชั่วโมง อยากกันป้ามบ่เอ็มมีคนลงอยู่ไหนเอ็มเห็นบ่วะ
บ่มี มีอยู่ไหนบ่มี
มีบ่นะ
บ่มีคนลงเลย
โอ้ลงหัน
บ่มีเส้นสายอย่างเลยเซตเดียว
<laughs> แหลมๆเลยล่ะ
<laughs> ลงฟ้าไหม
เจมจะไปเอาก็มองดิ
ไม่มีคนว่าซ่านวะดิ
เห็นแบบเซิร์นไปทางซ้ายเดียว
มันเก็บหมวกไปให้กันบ่ได้บ่ <coughs> ให้กันบ่ได้บ่ มีแต่ปืนพก
วง ฟ้า
What the fuck เหี้ย กูนึกว่าลานธงฟ้าอันนี้
อย่าดูถูกแมลงมุม
เออบักหลายเลย
เฮียอยู่ตายแล้วอยู่ตายแล้วอ๋อ ไปกูได้สู้อยู่ตายตายไม่คุ้ม
What the fuck เนี่ย
เยอะกันหลายโคตร
ชุบแม่ตัน
เอาตายวะ
เออตายด้วย
เอามันคือตายได้
โดนนี่นะ โดรน
ว่าบ่ต้องโดนแล้ว
มันโหดเลย
บอดแมงมุมอ่ะ
โอ้โหยังไม่ได้ไปอยู่
เฮ้ยมีอีกตีเลย
เออเอาล้อขยี้มีอันตีเร็วเลย หนังมากพี่
โอ้ยเงียบลง
มาเลยเอ้าก็เห็นปะ
ก็แดงโยนลงลาวาอยู่
อ๋ออีหยังเนี่ยโอ้ติดบักตายไหมเอ้ย โอ้ติดบักจนถึงหน้าบ้านตายแล้วกูเนาะ คิวรันกัน รันแอนรัน
อีหยัง
จะไปเกาะอีกเลย อยู่มันติดเครื่องบิน อ้าวชิบหายละ คิวโดดตายอยู่ เอาได้เสีย
ฟิลิป
หน้ามืดตาย
เอาน้ำ
บอกกูจะโอ้
มันมือนอาจารย์ จะเลื่อนทำควายอะไรเนี่ย
แล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือติงเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่ละบาทบอกกับกระพึกกระพือ พันขึ้นนะแต่ละบาท
เอ้ยตาดีมันอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยพืชไม่กวนตีนนี่เหี้ย
ไม่เห็นค้านเร็ววะเนี่ย
แบบไอ้เหี้ยไปสู่สุคติแล้ว
หย่อนค้านเร็วเลย
โอ้ลาวาอยากสัมผัสเลย
ลาวาก็อุ่นเหมือนกันนะเนี่ย ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยน้ำหนากู
ตายตายตีหนึ่งแล้ว
มัดมัดมัด มัดมัด
ใส่วะ
มัดเลยวะ
ต้องกู
มัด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 
เขาแตกเขาแตกเขาแตก เขาแตกเขาแตก เขาแตก
ฮ่า เฮียแชมป์
You are the Apex Champions.
ระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตีแม่งเหรียญโดดอยู่อีก
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
วัยรุ่นรับดาเมจ เจ๋ง